กำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ลงทะเบียนแค่ไหนว่าเอาเท่าไหร่ใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร เหมือนกันลูก แต่ยังหาไม่ได้อะระวังล่วงระวังล่วง
โอ้ย
ระวังล่วงลูกระวังล่วงคือระวังป้าล่วงไม่ใช่หนูเพราะหนูป้าคิดว่าน่าจะมีแรงนะโอเค
แหม่ ใช่ สุริสุเดช
ลูกหลาน
แล้วตอนนั้นเราคงแก่มากแล้วก็ตาย
ตะกี้คุณถามว่าอะไรนะคนไหนอะไรนะคุณถามว่า
บอกว่าเนี่ยบอกว่าชื่อแม่ชื่ออะไรอย่าไปถามถ้าเดี๋ยวแล้วบอกชื่อแม่ปุ๊บเดี๋ยวเพื่อนล้อ
ฮะ
เพื่อนชอบล้อชื่อแม่ไงตอนเด็กอะ
เพื่อนเขาถามว่าแม่ชื่ออะไรเด็กก็จะพูดว่ามีผัวไหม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  พีทงงมีผัวไหมคืออะไรมันเป็นคำถามที่